อยู่หอคอยนี้เอา
ยังหรอกพี่แหลม
ฮะ
หอคอยไหนไว้นาย
กูอยู่มึงอยู่หอคอยบ้านของฉันเดี๋ยวกูอยู่หอคอยบ้านฉันเดียว
ยัง เอาเวลาพี่เดี๋ยวผมเล่นใน
ไปเต็นท์ต่อ
W ไปยิงด้วยเอาเปล่าสายของธรรมดาแล้วมา
AW น้องเสียงดังอะดิ
เอาเปล่าเปล่า
น้องต้องไปอยู่
ผมลุยเลย
นายอยู่ไหนนะ
เนี่ยผมลุยเลย
นายอยู่ไหน
เดี๋ยวให้พวกพี่ยิงก่อนไปไงวะ
ได้งั้นเดี๋ยวอยู่บน safe นะนาย
เออ
พี่นายกูอยู่บน safe นะเว้ยงั้นอ่ะ
เออมันนำไปบนเซฟเต็มเลย
แจ็คนี่มันตัวต่อ
เออ
กูจะเอาไอ้เคบนจะไปยึดเต็นท์อื่นก่อน
มา ผมลงแล้วพี่ผมลง AW ละ
ไม่อยากเล่น
ไปวิ่งเล่นกับผมเมาเทนบ้าล่ะถ้ามีคนอ่ะ
กินอะไร
นายโอ้โหเหี้ย
พี่นิวอยู่ใน
แจ็คเอามาแจ็ค
พี่แหลมพี่นิวอยู่ใน TS ป่ะ
มันจะไปดีด้วยแจ็คมันจะไปดี
โยโย
พี่นิวอ่ะนะ
เห็นหนึ่งใช่ปะน่ะ
เป็นหนึ่งเลย
พี่นิวอยู่ในเคสด้วยเหรอวะ
โย
จะด่าสักหน่อย
แล้วมันยิงอัดกูไว้มันรู้ว่ากูมานี่ปะ
นาย
ถ้าพี่ทำได้ก็พี่
ไปยึด
งั้นมึง drop นาย
บอกให้เขาปิดเสียงก็ได้